สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาชวนทุกคนทำเมนู ชาเขียวลิ้นจี่สตรอเบอรี่โซดาค่ะ จะเป็นเมนูผสมผสานระหว่างรสชาติชาเขียวผสมกับตัวน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำลิ้นจี่เป็นอะไรที่อร่อยเข้ากัน เปรี้ยวหวานหอมลงตัวเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ จะทำทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็เตรียมในส่วนของน้ำชาเขียวค่ะ อันนี้เราก็สกัดน้ำชามาเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้ว 16 ออนซ์จะใช้น้ำชาเขียวอยู่ที่ 40 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใช้น้ำชาเขียวอยู่ที่ 60 ml ค่ะ ใครจะสกัดน้ำชาเขียวจากเครื่องหรือว่าถุงกรองหรือจะเป็น ตัวเบสชาก็ได้นะคะ อันนี้เราก็สกัดจากถุงกรองนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งสัดส่วนให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วกันนะคะ และพอเราได้น้ำชาเขียวแบบนี้แล้วเราก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของตัวน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำลิ้นจี่ต่อกันเลยค่ะ ก็เตรียมแก้วมาเลยค่ะ จะใช้เป็นแก้วที่เราจะใช้เสิร์ฟเลยนะ ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เป็นน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็น้ำลิ้นจี่ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำสควอชเข้มข้นของเต็งหนึ่งนะคะ ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็ลิ้นจี่เลยค่ะ ซึ่งน้ำสควอชของเต็งหนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำสควอชที่ให้รสผลไม้ที่เข้มข้น มีเนื้อผลไม้ผสมอยู่ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราจะทำเป็นชั้นนะคะ ชั้นล่างสุดจะใช้เป็นน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ซึ่งแก้ว 16 ออนซ์จะใช้น้ำสตรอเบอรี่อยู่ที่ 20 ml ค่ะ ส่วนแก้ว 22 ออนซ์จะใช้น้ำสตรอเบอรี่อยู่ที่ 30 ml ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่น้ำโซดาลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะไปผสมกับตัวน้ำสตรอเบอรี่ทำให้เขาไม่เหนียวข้นจนเกินไป เวลาเราคนจะได้คนง่ายขึ้นนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ก็จะใส่น้ำโซดา 20 ml ส่วนแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใส่น้ำโซดา 30 ml จากนั้นก็คนให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักในส่วนของตัวน้ำสตรอเบอรี่ในแก้วนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของชั้นที่ 2 จะเป็นชั้นของน้ำลิ้นจี่ค่ะ ก็เตรียมแก้วผสมมาเลยค่ะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็จะใช้น้ำลิ้นจี่อยู่ที่ 20 ml และแก้ว 22 ออนซ์ก็จะใช้น้ำลิ้นจี่อยู่ที่ 30 ml ค่ะ สามารถปรับความหวานได้ตามความชอบได้เลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรับลดเพิ่มได้เลยนะจากนั้นก็จะใส่น้ำโซดาค่ะ แก้ว 16 ออนซ์จะใส่น้ำโซดาไปที่ 50 ml และแก้ว 22 ออนซ์จะใส่น้ำโซดา 60 ml แล้วก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของน้ำลิ้นจี่แล้วค่ะ และนี่เลยค่ะ เราก็จะได้น้ำทั้ง 3 ส่วนแล้วนะคะ ทั้งตัวสตรอเบอรี่ ลิ้นจี่ แล้วก็ชาเขียวค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเติมน้ำแข็งใส่แก้วให้เต็มทั้ง 2 แก้วเลยค่ะ พอเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทั้ง2แก้วแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเทในส่วนของชั้นที่2 ก็คือในส่วนของน้ำลิ้นจี่ค่ะ ลงไปใส่แก้วได้เลย ทั้ง2แก้วเลยนะคะ น้ำแข็งยุบก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นชั้นบนนะคะก็จะเป็นน้ำชาเขียวค่ะ ก็เททั้ง2แก้วลงไปด้านบนได้เลย เทวนๆนะคะ น้ำก็ยังจะไม่ได้เต็มแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเทในส่วนของน้ำโซดาใส่ด้านบนอีกให้เต็มแก้วเลยค่ะ แล้วก็จะช่วยเพิ่มความซ่าด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งแก้วด้านบนด้วยมะนาวหั่นแว่น แล้วก็ใบโรสแมรี่สักหน่อยค่ะ เพิ่มความสวยงามให้ดูน่าทานขึ้นนะคะ หรือใครจะเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้ไม่ต้องตกแต่งใส่อะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบได้เลย และนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูชาเขียวลิ้นจี่สตรอเบอรี่โซดา ทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็อร่อยสดชื่นด้วยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ